บทเรียนคำสอนจากพระวจนะของพระเจ้านะคะ หัวข้อความจริงเกี่ยวกับการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์เป็นหัวข้อสำหรับบทเรียนของเราในวันนี้ การสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์นั้น มีความหมายต่อมนุษย์ทุกคนนะคะ เกี่ยวข้องกับมนุษย์ทุกคน เพราะว่า พระเยซูนั้นเข้ามาในโลกเพื่อปลดปล่อยเพื่อไถ่บาปให้แก่มนุษย์นะคะเรามาดูในพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมโรมบทที่3ข้อ25พระเจ้าได้ทรงตั้งพระเยซูไว้ให้เป็นเครื่องบูชาไถ่บาปโดยพระโลหิตของพระองค์ความเชื่อจึงได้ผลทั้งนี้เพื่อแสดงให้เห็นความชอบธรรมของพระเจ้าในการที่พระองค์ได้ทรงอดกลั้นพระทัยและทรงยกบาปที่ได้ทำไปแล้วนั้น พระเจ้าตั้งพระเยซูไว้คือเป็นแผนการแห่งความรอดของพระเจ้าพระเยซูเป็นพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าที่พระเจ้านั้นตั้งไว้เตรียมไว้เพื่อช่วยมนุษย์คือช่วยโลกช่วยมนุษย์นี่แหละให้กลับมาคืนดีกับพระองค์ ถ้าไม่มีการสิ้นพระชนม์ของพระเยซู มนุษย์จะไม่มีใครสักคนเลยที่รอดได้ นี่แหละคือพระเจ้านั้นทรงรักทรงเมตตามนุษย์นะคะพระองค์ก็ ตั้งพระเยซูไว้เพื่อมนุษย์ทุกคน เรามาดูเครื่องบูชาไถ่บาปโดยพระโลหิตของพระเยซูนั้นเป็นกฎเกณฑ์ของพระเจ้านะคะตั้งแต่เริ่มแรกนะคะในยุคแรกที่เมื่อจะไถ่บาปเมื่อจะชำระบาปนั้นเขาจะต้องเอาโลหิตจากสัตว์นะคะจากวัวจากแพะแกะนะคะมาเป็นเครื่องถวายบูชาแด่พระเจ้าคือนำเลือดมาชำระล้างบาปของตนเอง นี่เป็นกฎเกณฑ์ตั้งแต่เริ่มแรกดังนั้นพระเจ้าจึงได้ตั้งพระเยซูไว้นะคะพระเยซูนั้นเป็นผู้ที่บริสุทธิ์นะคะเป็นผู้ที่ไม่มีบาปและเป็นพระบุตรของพระเจ้านะเป็นโลหิตที่ประเสริฐเนี่ยพระเจ้าได้ตั้งพระเยซูไว้เพื่อจะมาชำระบาปเราเพื่อจะมาไถ่บาปให้กับมนุษย์เพื่อมนุษย์นั้นจะได้กลับมาคืนดีกับพระเจ้า เป็นกฎเกณฑ์ของพระองค์นะคะการชำระบาปนั้นต้องชำระด้วยโลหิตและบาปของเรานั้นก็จะได้รับการชำระโดยโลหิตของพระเยซูองค์บริสุทธิ์และพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าด้วยอาเมนไหมคะเรามาดูนะคะ การสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์ประการที่หนึ่งเป็นเครื่องบูชา พระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์นะคะ เพื่อเป็นเครื่องบูชาการถวายพระโลหิตเป็นเครื่องบูชาอาเมนนะคะ1โครินธ์บทที่5ข้อ7จงชำระเชื้อเก่าเสีย เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นแป้งดิบก้อนใหม่ดังเช่นที่ท่านเป็นพวกไร้เชื้อเพราะพระคริสต์ผู้ทรงเป็นปัสกาของเราถูกถวายบูชาแล้ว เป็นพระธรรมในฉบับ 2011 นะคะ ชำระเชื้อเก่าเสียนะคะพูดถึงเชื้อขนมปังนะคะเพื่อเปรียบเทียบถ้าเขาทำขนมปังเขาจะใส่เชื้อลงไปในขนมปังแล้วก็จะทำให้ขนมปังนั้นฟูใช่ไหมคะ ค่ะนี่แหละดังนั้นนะคะ พระเยซูนั้นมาเป็นปัสกาก็คือมาเป็นขนมปังที่ไร้เชื้อนะคะ คือพิธีปัสกาของคนในยุคแรกนั้นคือการที่กินขนมปังฉลองรำลึกถึงวันที่พระเยโฮวาห์พระเจ้านำคนอิสราเอลนั้นออกจากอียิปต์นะคะและเขาก็ตั้งพิธีนี้ขึ้นเพื่อรำลึกถึงวันนั้นนะคะวันที่ชาวอิสราเอลถูกปลดปล่อยถูกนำออกจากอียิปต์พระเยซูได้เปรียบเทียบถึงที่พระองค์นั้นเป็นเครื่องบูชาให้กับเราทั้งหลายแทนพวกเราทั้งหลายนั้นพระองค์เป็นปัสกาแทนพวกเราเราดูนะคะพระเยซูถวายโลหิตเป็นเครื่องบูชาลบบาปของเราแล้วดังนั้นเราควรที่จะทิ้งบาปและอย่ากลับไปทำบาปอีกอาเมนไหมคะนะพระคัมภีร์เปรียบเทียบให้เห็นถึงการชำระเชื้อเก่านะคะ เชื้อเก่าของเรานั้น เราต้องชำระออกไปเพื่อเรานั้นจะเป็นแป้งดิบก้อนใหม่ของพระเจ้าเชื้อเก่าของเราก็คือเชื้อบาปบาปที่ติดตัวเรามานะคะเราต้องชำระนะคะชำระเชื้อบาปของเรานั้นต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเมื่อพระเยซูคริสต์นั้นพระองค์เป็นเครื่องบูชาถวายโลหิตพระองค์เป็นเครื่องบูชาแทนเรา เล็งถึงการชำระให้บริสุทธิ์โดยพระโลหิตของพระเยซู เราถูกชำระบริสุทธิ์แล้วโดยโลหิตของพระเยซูอาเมนไหมคะนะดังนั้นเราจึงดำเนินชีวิตที่ต้องชำระบาปคือชำระเชื้อเก่าชำระเชื้อบาปของเรานั้นบาปของเรามีอะไรบ้างคะเยอะแยะเลยนะคะตัวเก่าของเรา อย่างเช่นเราอาจจะเป็นคนที่พูดโกหกเนี่ยการโกหกก็เป็นความบาปอะไรที่เป็นความบาปเราต้องชำระออกไปด้วยโลหิตของพระเยซูอาเมนไหมคะนะให้โลหิตของพระเยซูนั้นล้างเราให้สะอาด เอเฟซัสบทที่5ข้อ2และจงดำเนินชีวิตในความรักเช่นเดียวกับที่พระคริสต์ทรงรักเราและประทานพระองค์เองเพื่อเราให้เป็นเครื่องถวายและเครื่องบูชาที่ทรงโปรดปรานแด่พระเจ้า พระเยซูประทานพระองค์เองเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปเราเราจึงควรดำเนินชีวิตในความรักเช่นเดียวกับที่พระเยซูทรงรักเราอาเมนไหมคะ พระเยซูรักเรานะคะรักเรา เราก็ควรดำเนินชีวิตแบบพระเยซูมีความรักแบบพระเยซูเราสามารถรักคนในครอบครัวเพื่อนบ้านคนใกล้เคียงของเรานะคะ การดำเนินชีวิตแบบพระเยซูนะคะและท่านจงเมตตาต่อกันมีใจเอ็นดูต่อกันและอภัยโทษให้กันเหมือนดังที่พระเจ้าทรงโปรดอภัยโทษให้แก่ท่านในพระคริสต์นะคะเอเฟซัสบทที่4ข้อ32นี่แหละการดำเนินชีวิตในความรักเช่นเดียวกับพระเยซูคริสต์นั้นเราควรที่จะดำเนินชีวิตที่เมตตาต่อกันนะคะไม่ใช่เราดำเนินชีวิตแบบเกลียดชังกันอิจฉากันอาเมนไหมคะเราต้องเมตตาต่อกันมีใจเอ็นดูต่อกันรักกันให้อภัยกันนะคะ บางทีอาจจะขัดเคืองหน่อยบางทีอาจจะไม่ถูกใจหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็สามารถให้อภัยกันได้อาเมนไหมคะ ถ้าเราไม่ให้อภัยพี่น้องหรือคนอื่นเนี่ยพระเจ้าจะให้อภัยเราได้อย่างไรเราต้องระลึกถึงว่าพระเยซูคริสต์นั้นอภัยบาปให้เราแล้วพระองค์ไถ่บาปเราแล้วด้วยโลหิตของพระองค์เนี่ย อาเมนนะคะขอบคุณพระเจ้า เอาต่อนะคะ ความจริงเกี่ยวกับการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์ประการที่สองเป็นตัวแทน พระเยซูคริสต์เป็นตัวแทนเรานะคะพระองค์ทรงยอมสิ้นพระชนม์เพื่อผู้อื่นไม่ใช่เพื่อพระองค์เองที่พระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์นั้นยอมสิ้นพระชนม์ที่กางเขนนั้นพระองค์ไม่ได้ทำเพื่อพระองค์แต่พระองค์ทำเพื่อ มนุษย์ทำเพื่อคนอื่น อาเมนไหมคะเนี่ยพระองค์ทำเพื่อคนอื่นพระองค์ไม่ได้ทำเพื่อพระองค์เองดังนั้นการสิ้นพระชนม์นั้นพระองค์ทำแทนเรา โรมบทที่5ข้อ8แต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เราทั้งหลายคือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้นพระคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเรา 1971 หนทางเดียวที่ทำให้เรารู้ว่าพระเยซูทรงรักเรามากเพียงใดก็คือพระเยซูทรงตายแทนเรา พระเยซูยอมสิ้นพระชนม์ที่กางเขนเพื่อเราพระองค์ไม่ได้ตายเพื่อพระองค์เองแต่พระองค์ตายเพื่อเราอาเมนไหมคะมนุษย์นั้นอาจจะตายแทนกันได้นะ คือถ้าเป็นคนดีอาจจะมีคนตายแทน เขาเป็นคนดีก็เลยมีคนมาตายแทนแต่มนุษย์นั้นไม่ได้ตายแทนคนที่ชั่วร้ายนะคนที่ทำผิดคนที่โหดร้ายไม่มีใครมาตายแทนหรอกใช่ไหมคะแต่พระเจ้าของเราพระเยซูตายแทนคนบาปพระองค์ตายแทนมนุษย์ซึ่งมนุษย์นั้นยังเป็นคนบาปอยู่มนุษย์นั้นยังทำชั่วทำผิดทำบาปอยู่แต่ในขณะนั้นพระเจ้านั้นยอมสิ้นพระชนม์ที่กางเขน ยอมตายแทนมนุษย์เพื่อให้มนุษย์กลับมาคืนดีกับพระเจ้าเนี่ยเป็นความรักที่บริสุทธิ์เป็นความรักที่ ไม่มีเงื่อนไขใครที่ต้อนรับพระองค์ใครที่เชื่อว่าพระองค์ทรงไถ่บาปพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่มาไถ่บาปเราคนนั้นก็ได้รับความรอดคนนั้นก็ได้เป็นคนชอบธรรมนี่คือความรักของพระเจ้าที่พระเจ้ามีแผนการสำหรับมนุษย์อาเมนนะคะเนี่ยพระเจ้าพระเยซูตายแทนเรานะพระองค์ไม่ได้ตายเพื่อพระองค์เองแต่เพื่อเราซึ่งพระองค์ก็ไม่ได้มีความบาปความผิดใดๆนะคะแต่พระองค์นั้นมาเป็นตัวแทนให้กับเราทุกคนนะคะโรมบทที่8ข้อ32พระองค์ผู้ไม่หวงแหนพระบุตรของพระองค์เองแต่ประทานพระบุตรนั้นเพื่อเราทุกคนถ้าเช่นนั้นพระองค์จะไม่ประทานสิ่งสารพัดให้เราด้วยกันกับพระบุตรนั้นหรือ พระเจ้านะคะขนาดพระบุตรองค์เดียวของพระองค์นี่พระองค์รักนะพระองค์รักและหวงแหนพระบุตรของพระองค์นะพระองค์ยังให้กับมนุษย์ได้เนี่ยแล้วถ้าสิ่งสารพัดล่ะ สิ่งสารพัดต่างๆพระองค์จะไม่ประทานให้กับเราหรืออาเมนไหมคะเนี่ย ขนาดพระบุตรองค์เดียวของพระองค์พระองค์ ยังให้มาตายแทนเราเลยนะคะ แล้วสิ่งสารพัดต่างๆที่เราปรารถนาที่จำเป็นกับเราพระเจ้าไม่หวงแหนสำหรับเราอยู่แล้วพระองค์จะประทานให้กับเราอย่างแน่นอนถ้าเรามีชีวิตอยู่ดำเนินชีวิตโดยชอบธรรมรักษาชีวิตรักพระเจ้ารักพี่น้องปฏิบัติรับใช้พระองค์เนี่ยถ้าเรามีชีวิตมีคุณลักษณะชีวิตที่เป็น บุตรของพระเจ้าเป็นผู้ชอบธรรมเนี่ยยังไงเราก็จะได้รับพระพรจากพระเจ้าอย่างแน่นอนและเป็นพระพรที่ไม่จำกัดด้วยอาเมนไหมคะพระเยซูเมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์ที่กางเขนแล้ว3 วันพระบิดาพระเจ้าก็ได้ทรงชุบพระองค์ให้เป็นขึ้นมาจากความตายนะคะ แล้วพระบิดาก็ยกให้เกียรติพระเยซูยกพระเยซูขึ้นสูงเหนือนามใดๆเนี่ยพระเยซูได้รับพระเกียรติพระสิริสง่าราศีทุกอย่างแม้แต่พระนามของพระองค์ก็เหนือนามใดๆทั้งปวงนะคะ ทุกนามจะต้องคุกเข่าให้กับพระเยซูสรรเสริญองค์พระเยซูนี่คือพระบิดาได้ทรงยกพระเยซูขึ้น แล้วเราที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เราก็จะได้รับทุกสิ่งร่วมกับพระเยซูคริสต์อาเมนไหมคะเนี่ยเป็นความจริงจากพระวจนะนะคะ ขอบคุณพระเจ้าอ้าว เราดูในพระธรรมมาระโกบทที่10ข้อ45เพราะว่าบุตรมนุษย์มิได้มาเพื่อรับการปรนนิบัติแต่ท่านมาเพื่อจะปรนนิบัติเขาและประทานชีวิตของท่านให้เป็นค่าไถ่คนเป็นอันมาก คือบุตรมนุษย์ก็คือพระเยซูคริสต์ พระองค์เข้ามาในโลกนี้พระองค์ไม่ได้มาเพื่อรับการปรนนิบัติแต่พระองค์นั้นมาเพื่อปรนนิบัติเขาก็คือมาเพื่อทำพันธกิจของพระองค์ก็คือการตายที่กางเขนเพื่อไถ่บาปมนุษย์นะคะ การไถ่นะคะค่าไถ่คนนี่เป็นอันมากนี่คือราคาที่จ่ายเพื่อพ้นจากการเป็นทาสของบาป น้ำพระทัยของพระคริสต์นั้นคือการถ่อมใจลงนะคะรับใช้คนทั้งปวงและไถ่มนุษย์ด้วยพระชนชีพของพระองค์พระเยซูคริสต์นั้นมาเพื่อรับใช้คนทั้งปวงและไถ่มนุษย์ด้วยพระชนชีพของพระองค์พระองค์รับใช้มนุษย์อย่างไรคะพระองค์สอนความจริงเรื่องพระกิตติคุณเรื่องแผ่นดินสวรรค์นะคะพระองค์นั้นรักษาโรคคนที่เจ็บป่วย สิ่งที่พระเยซูทำ พระเยซูเลี้ยงอาหารคนเป็นจำนวนมากนะคะเนี่ยพระองค์ทำหลายสิ่งหลายอย่างรับใช้มนุษย์และพระองค์ก็ทรงไถ่มนุษย์ด้วยการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ที่กางเขนพระองค์มาเพื่อคนอื่นมาตายแทนเรานะคะมาทำเพื่อเราทั้งหลายอาเมนไหมคะนำพระองค์ไม่ได้ทำเพื่อพระองค์เลยนะคะแต่พระองค์ทำเพื่อเราทั้งหลายนั่นแหละทำเพื่อคนเป็นอันมากนะคะพระเยซูทรงเป็นผู้รับโทษแทนเรา โรมบทที่6ข้อ23เพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตายแต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ค่าจ้างของความบาปคือความตาย หมายถึงความจริงของเราจะต้องตายทั้งฝ่ายร่างกายและฝ่ายวิญญาณเนี่ยถ้าพระเยซูคริสต์นั้นไม่ได้มาตายแทนเรานะคะ เรานั้นจะต้องตายทั้งฝ่ายร่างกายและฝ่ายวิญญาณ แต่พระเยซูคริสต์มารับโทษแทนเราแล้วนะคะ เราจึงได้รับชีวิตนิรันดร์ จริงแล้วร่างกายของเรานี้การตายของเรานี้เป็นการเปลี่ยนสภาพใหม่รับสวมสภาพใหม่รับกายใหม่นะคะเมื่อเราตายไปแล้วเนี่ยวิญญาณของเราก็จะเป็นวิญญาณที่มีชีวิตนิรันดร์ร่วมกับพระเจ้านะคะ แต่ถ้าเราตายไปแล้วไม่ใช่ว่าเราไปรับกายใหม่แล้วได้ไปอยู่กับพระเจ้าเลยนะเราตายไปแล้วเราจะต้องไปรอก่อนวันนั้นวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จมาพิพากษานี่แหละทุกคนจะฟื้นขึ้นมาแล้วรับกายใหม่เป็นกายใหม่กายนิรันดร์นะคะไม่ใช่กายเก่ากายเก่าของเรานี้ก็เป็นกายบาป โละทิ้งไปเรารับกายใหม่สวมสภาพกายใหม่และก็วิญญาณของเราก็ยังคงอยู่นี่คือการที่พระเยซูคริสต์นั้นรับโทษแทนเราเราจะได้รับทั้งกายใหม่ทั้งวิญญาณของเราก็ยังเป็นวิญญาณชีวิตนิรันดร์ร่วมกับพระเจ้าเนี่ยสำหรับคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์นะคะต้อนรับเอาพระเยซูคริสต์ อาเมนไหมคะพระเยซูคริสต์ทรงเป็นผู้รับโทษแทนเราเราไม่ต้องไปรับโทษเลยถ้าไม่มีการตายของพระเยซูคริสต์สิเราจะได้รับโทษทั้งฝ่ายร่างกายทั้งฝ่ายจิตวิญญาณเนี่ยนะคะอาเมนนะคะต่อไปประการที่3นะคะ การสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์ประการที่3เป็นการระงับพระพิโรธคือถ้าไม่ได้ระงับพิโรธถ้าการตายของพระเยซูคริสต์นั้น ไม่มีพระพิโรธของพระเจ้าจะเกิดขึ้นแล้วก็จะไม่มีใครรอดเลยนะคะแต่การตายของพระเยซูคริสต์นั้นเป็นการระงับพระพิโรธของพระเจ้าต่อมนุษย์นะคะ ก็คือการสิ้นพระชนม์ของพระคริสต์เพื่อคนบาปนั่นแหละตอบสนองพระลักษณะทางศีลธรรมของพระเจ้านะคะ พระลักษณะทางศีลธรรมของพระเจ้าก็คือพระเจ้านั้นเที่ยงตรงนะคะพระเจ้าเที่ยงธรรมเที่ยงตรงพระเจ้าได้ทรงให้โลกคืนดีกับพระองค์ทางพระเยซูคริสต์เนี่ยพระเจ้าทรงเต็มไปด้วยศีลธรรมความดีงามความเที่ยงตรงนะคะพระองค์นั้น ยังเมตตานะคะให้โลกคืนดีกับพระองค์โลกก็คือมนุษย์ให้มนุษย์นั้นกลับมาคืนดีกับพระองค์ทางพระเยซูคริสต์ ทางเดียวนะคะคือทางพระเยซูคริสต์ไม่มีทางอื่นยอห์นบทที่3ข้อ16เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ คือคนที่วางใจในพระบุตรนั้นนะคะจะไม่พินาศก็คือคนชอบธรรมจะไม่ถูกพิพากษาลงโทษคนที่วางใจในพระบุตรก็คือพระเจ้าให้เป็นผู้ชอบธรรมอาเมนไหมคะ โดยความเชื่อเราจึงได้เป็นคนชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้าพระเจ้านับว่าเราเป็นคนชอบธรรมนะเมื่อเราเชื่อและวางใจในพระบุตรคือพระเยซูคริสต์ชีวิตของเราจะไม่ถูกพิพากษา แต่มีชีวิตนิรันดร์นะคะชีวิตนิรันดร์นั้นเป็นชีวิตแบบพระเจ้าทำให้เราเป็นอิสระจากอำนาจบาป และอำนาจของผีมารซาตานเราพ้นจากอำนาจบาปทั้งสิ้นนะคะ และนำเราออกจากสิ่งที่เป็นของโลกคือสิ่งที่เป็นของโลกเราจะไม่ไปไขว่คว้าหาสิ่งที่เป็นของโลกแต่เราถูกปลดปล่อยออกมาเป็นอิสรภาพอยู่ในพระเจ้าสิ่งที่เป็นของโลกก็คือ เกียรติชื่อเสียงใช่ไหมคะอีกมากมายเลยในโลกที่คนแสวงหาที่คนต้องการนะคะ เงินทองใช่ไหมคะเงินทองรถหรูบ้านหรู นี่แหละคือสิ่งที่เป็นของโลกนะ พระเจ้าทำให้เราเป็นอิสรภาพนะคะหลุดออกจากอำนาจของบาปทั้งสิ้นเลยนะคะเราอยู่กับพระเจ้านิรันดรเต็มไปด้วยความสุขสันติสุขนะคะอยู่กับพระเจ้านั้นไม่มีความทุกข์ใดๆไม่มีการเจ็บป่วย แต่ชีวิตนั้นจะเต็มไปด้วยสันติสุขเป็นเมืองบรมสุขเกษมที่เรานั้นจะได้อยู่กับพระเจ้าอาเมนไหมคะเนี่ยคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์คนที่วางใจในพระเยซูคริสต์คือคนชอบธรรมนะคะชีวิตของเรานั้นจะไม่ต้องไปรับพระพิโรธของพระเจ้าพระพิโรธของพระเจ้าก็คือการพิพากษานะคะพิพากษาผู้ที่ไม่ได้เชื่อในพระเจ้าคือคนอธรรมในภาษาพระคัมภีร์ก็คือเรียกว่าคนอธรรมคนอธรรมก็ไปอยู่ในนรกบึงไฟเมื่อวันนั้นวันที่พระเยซูคริสต์ขึ้นนั่งบัลลังก์พิพากษาใหญ่นะคะแต่เราทั้งหลายนั้นผู้ที่เชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์นั้นเราจะไม่ถูกพิพากษาอาเมนไหมคะเราจะมาต่อในอีกครึ่งหนึ่งนะคะวันนี้เราเรียนครึ่งหนึ่งเดี๋ยวเรามาต่อตอนที่2นะคะในหัวข้อการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์ นะคะ